บุฟเฟ่ต์ ร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ได้ยังไง แผนธุรกิจสุดเฉียบที่คนรุ่นใหม่ต้องดู เคยสงสัยไหมครับว่าบุฟเฟ่หมูกระทะ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่จำกัดเวลา แต่ก็ยังอยู่รอด แถมขยายสาขารัวๆเขาอยู่ได้ยังไง หรือว่ากำลังจะเจ๊งกันแน่ วันนี้เรามาแกะ business model กันครับ เขาไม่ได้ขายแค่อิ่มนะ แต่ขายความคุ้มค่าบวกประสบการณ์กลุ่มเพื่อน Gen Z เนี่ยไม่ได้จ่ายเพื่อหมู แต่จ่ายเพื่อได้เจอเพื่อนได้แชร์ story ลงโซเชียล Key Value ไม่ใช่อาหาร แต่คือความสนุกแบบไม่ต้องคิดมาก รายได้หลักเนี่ยราคาหัวละ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าต้นทุนอาหารต่ำมาก เพราะใช้ของ local แล้วก็ตัดบางเมนูที่ต้นทุนสูง กำไรแท้จริงเนี่ยมาจากน้ำแข็ง น้ำหวาน ค่าซอสเพิ่ม ไข่ และเนื้อพรีเมียม คือ upsell สินค้าเสริม คือกำไรล้วนๆเลยครับ เคล็ดลับก็คือการใช้ระบบจองล่วงหน้าเพื่อคุมวัตถุดิบ ทำเลใกล้แหล่งคนรุ่นใหม่ หอพัก มหาลัย โรงงาน ขายแฟรนไชส์คือขยายเร็วนะฮะ โดยไม่ต้องลงทุนเอง นี่คือ business model แบบต้นทุนต่ำ กำไรต่อหัวน้อย แต่อาศัยปริมาณมาก และนี่คือตัวอย่างธุรกิจที่เข้าใจ insight คนรุ่นใหม่ ที่ใช้การบริหารต้นทุนแบบมืออาชีพ